สวัสดีครับ พบกับไซโยโซล่าเซลล์อีกแล้วครับผมวันนี้ นะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเลยนะครับร้านไซโยโซล่าเซลล์ก็อยู่เส้น สกลอุดรนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว นะครับ งาน ดัดแปลงซ่อม บำรุงนะครับรถ3ล้อไฟฟ้าตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับเป็นฝรั่งนะครับพี่ฝรั่งใจดีเลยนะครับ ติดตามเพจของเราแล้วก็ได้เอารถมาให้ทำการตรวจเช็คและประเมินค่าซ่อมนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับปัญหาของตัวนี้ก็คือว่า แบตเตอรี่หมดเร็ว นะครับแบตเตอรี่หมดเร็วเนื่องจากว่าเป็นแบต น้ำนะครับแบตรถยนต์แบตน้ำนะครับขนาด60แอมป์เอง5ลูกนะครับ6ลูก6ลูกเป็นระบบ72โวลต์นะครับแต่นี้ด้วย ระบบการชาร์จและการเก็บพลังงานนี่ ไม่ค่อยดีนะครับการจ่ายพลังงานก็น้อยทำให้รถไม่แรงอืด นะครับวิ่งได้น้อยการออกตัว ไม่ดีนะครับการเร่งแซงอะไรพวกนี้มันขี่ลำบาก นะเรามาเลยจัดการ modify นะครับ modify โดยการทำอะไรครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับขนาด100แอมป์นะครับ72โวลต์เลยนะครับงานนี้ขี่ยาวๆเลยนะครับ พร้อมใส่ระบบ BMS เข้าไปนะครับ BMS 300 แอมป์นะครับ BMS 300 แอมป์ ข้อพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ระบบการชาร์จนะครับนี่เลยครับ เราออกแบบให้ใช้เป็นระบบชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์ นั่นหมายความว่า คุณพี่นะครับขี่ไปตากแดดนะครับขี่ไปตากแดดไปจอดทิ้งไว้ขี่ไปทำงาน ขี่ไปไร่ไปสวนนี่จอดตากแดดทิ้งไว้นะครับ ก็จะ มีการเก็บพลังงานไฟฟ้าจาก ดวงอาทิตย์เนี่ยลงมาใส่แบตเตอรี่ นะครับ ฉะนั้นแบตเตอรี่คุณจะมีการกักเก็บพลังงานได้ตลอดเวลา เท่าที่มีแดดนะครับนั่นหมายความว่ายืดอายุการใช้งานของคุณออกไปได้ถ้าขี่ปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเล็กๆน้อยๆเนี่ย แป๊บเดียวแบตเตอรี่เต็มเลยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาชมตรงนี้ให้นิดหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้เป็น3ล้อ จากจีนนะครับแต่ว่าความพิเศษของเรานะครับเดี๋ยวเราจะ เพิ่มตัวนี้มาครับผม เรียกว่า power meter นะครับ ตัวนี้เป็นโวลต์วัดแบตเตอรี่นะครับตอนนี้78โวลต์นะครับ58% แบตเตอรี่ capacity voltage นะครับ เอาไว้คอยเช็คว่า เฮ้ยแบตเตอรี่ใกล้หมดหรือยัง นะครับ เราจะกะประมาณได้ว่าขี่ไปไกลแค่ไหน และเมื่อไหร่ควรชาร์จนะครับ ซึ่งตัวเดิมเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นแบบเข็มเป็นแบบไฟแบบนี้เนี่ยมันกะเกณฑ์อะไรไม่ได้นะครับกะเกณฑ์อะไรไม่ได้นะครับผม ฉะนั้น นะฮะระบบโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูระบบชาร์จกันนิดนึงนะครับระบบชาร์จเรา ทำตรงนี้นะครับ ทางนี้เลยครับฝั่งนี้เลย ครับ อันนี้นะครับโอเคเป็นระบบชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์นะครับเป็น MPPT นะครับอันนี้เป็น boost charge นะครับ boost charge นะครับ boost charge แผงตัวนี้เราใช้อยู่เป็น540 วัตต์นะครับ LONGi 540 วัตต์ LONGi ชาร์จแบต72 โวลต์นะครับชาร์จแบต72 โวลต์นะฮะ ตัวนี้ก็เติมเต็มเข้าไปเรื่อยๆมี2ระบบนะครับระบบชาร์จโซล่าแล้วก็ระบบชาร์จด้วยไฟ AC นะครับตัว charger นะครับ ให้อย่างดีไปเลยนะครับ15 แอมป์ชาร์จแป๊บเดียวเต็มนะครับแต่ต้อง modify นะครับบางคนเปลี่ยนเป็น charger ตัวใหญ่ สายรับไม่ไหวหรือว่าแบตเตอรี่รับไม่ไหวก็มีปัญหาได้ฉะนั้นจะต้องออกแบบให้มัน safety มากที่สุดนะครับ safety มากที่สุดนะครับ นะครับ ด้านหลังทำการนี่ครับติดตั้งยึดด้วยโครงสร้างด้วยน็อตนะครับแข็งแรง perfect นะครับเดินท่อลงมานะครับ สวยงามนะครับเนียน อันนี้เดินท่อลงมาก็เข้าไปข้างในอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวดูแบตเตอรี่ทางนี้นิดนึง แบตเตอรี่เราจะใส่เป็นกล่องสแตนเลสให้อย่างดีนะครับเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างจำกัดเราจะออกแบบแล้วก็เลือกแบตเตอรี่เนี่ยให้มันพอดีกับตัวรถนะครับจะได้ไม่ต้องตัดแบ่งอะไรมากนะครับตัวนี้เป็นกล่องสแตนเลสนะครับอันนี้เป็นปลั๊ก power plug นะครับเดี๋ยวจะทำที่หลบแล้วก็ที่กันน้ำกันฝนให้นะครับตัวนี้ อันนี้คือไม่ได้ดัดแปลงตัวรถเลยครับผม ออกแบบให้แบบว่าพอดีกันเป๊ะๆนะครับ เดี๋ยวเรามา test การขับขี่กันดู นะครับผมเดี๋ยวเชิญนั่งข้างในได้เลยนะจ๊ะ ครับผมมาเลย ปล่อยเบรกมือก่อน นี่ครับถอยคล่องแคล่วว่องไวนะครับ คล่องแคล่วปราดเปรียวนะครับออกตัวพูดปัด เร่งแซงมั่นใจ ซึ่งคันก่อนทำไม่ได้นะครับ <laughs> คันก่อนทำไม่ได้ออกตัวก็ต้องกระแจ้งนะครับ จะเร่งแซงหน่อยก็นี่มีปัญหานะครับเดี๋ยวนี้เรา modify ใส่เป็น ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแถมหลอดไฟให้ไปสักหน่อยนะครับ นะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับร้านไซโยโซล่าเซลล์ นะครับอุดรธานีนะครับหรือไซโย EV Solar Shop นะครับ รับ ติดตั้ง ดัดแปลงซ่อมบำรุงรถไฟฟ้านะครับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้าพวกนี้นะฮะอัปเกรดระบบบางคนอยากได้ ขี่นานๆนะครับขี่ได้ไกลๆ นะครับเพิ่มความแรงนะครับความเร็ว นะครับ ติดต่อเรามาได้นะครับตามเบอร์โทรและก็เพจด้านล่างเลยครับ นะครับกับ Facebook ไซโยโซล่าเซลล์ นะครับ กับไลน์นะครับ ยินดี เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับผม สวัสดีจ้า